ตายแล้ว
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
คุณตาขา
พี่แมวค่ะ
กิโลเป็นกิโลเป็นแสนนี้ขอโทษนะคะคุณต้องวิทน้ำให้สิ้นเลยนะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนเหมือนแคบหมูเมืองหรือเปล่าต้องชิม
มงด้วยอ่ะมันเป็นหมูมงว่ะน้ำซุปหอมมาก
คือหิวมาจากกรุงเทพแล้วคงเดี๋ยวเก็บกินไม่หมดทุกอย่างเลยที่นี่ พี่แมววันนี้พามาสวรรค์บนดิน หมู่บ้านปางเกี๊ยะห่างจากแม่แจ่มหนึ่งร้อยกิโล วิตายแล้วมีฟักฟักแก้วมังกรอยู่นี้
น่ากลัว
อร่อยมาก แล้วด้านซ้ายคือแปลงสตรอเบอรี่
จริงอ่ะ ไหนเอามาดูชัดๆที่ไปกอดไว้
สวยมันเหมือนเอเลี่ยนไหมอ่ะ
<laughs>
Nice เดี๋ยวคืนนี้เราทำกินกัน
ไป
yes yes
กินได้
อร่อยมากหวานด้วย
แล้วไงแล้วเดี๋ยวมีเอเลี่ยนออกมาป่ะ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเจ้าของไร่ มาแล้วหนุ่มม้งสุดหล่อของเราสวัสดีครับบัอย
อ้าวสวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้พี่มาขอชมไร่หน่อยนะ
โอ้ยยินดีเลยครับ
แล้วก็จะขอคือหิวมาจากกรุงเทพแล้วคงเดี๋ยวเก็บกินไม่หมดทุกอย่างเลยที่นี่
จริงอ่ะ
มีทุกอย่างที่กินได้
สามารถเหรอ
สดสดจากฟาร์ม
จะจัดไปเลยครับทุกอย่าง
โอเค ขออาหารม้งนะพี่นานๆจะได้ทานอาหารม้งสักที
ครับผม
บอยทำกับข้าวให้ทาน
ข้าพเจ้าไม่เคย
ได้ครับ
ไม่เคยใช่ไหมคะ
อ่า
จริงๆอาหารม้งจะจืดๆนิดนึง แต่ว่าถ้าปรุงจากวัตถุดิบแถวเนี้ย
ได้ครับ
พี่ว่าน่าจะอร่อย ทุกอย่างของบอยหวานหมด อะไรก็ว่าหวานขมก็ว่าหวานนะคนเนี้ย
มันไม่มีอะไรขมเลยไงครับ
เออไม่มีอะไรขมเออน่ารักที่สุด
ฮะ
ขอบคุณนะที่ชวนกันมา
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
นะ เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอาหารกัน
โอเคครับยินดีเลยครับ
นะพี่ทำให้บอยกิน บอยทำให้พี่กินบ้าง
ได้เลยครับ
พี่ทำด้วย
โอเคอ่า ใช่
อันนี้ผมก็จะทำเป็นศูนย์เกษตรกรรมความยั่งยืนนะครับก็หมายถึงว่ามีอ่าเกษตรอินทรีย์เกษตรเกษตรออร์แกนิกเกษตรปลอดภัยเกษตรผสมผสานและเกษตรธรรมชาติมารวมกันเป็นเกษตรกรรมยั่งยืน
อืม อืม อืม
แล้วกำลังเปิดเป็นฟาร์มสเตย์ครับ
ฟาร์ม
ก็
ฟาร์ม
สเตย์
ครับ
สเตย์เลยนะ
ฟาร์มสเตย์เลยครับคือมีที่พักมีไม่ใช่ home ไม่ใช่
ไม่ใช่ home ไม่ใช่แค่ home นะ
home แล้วครับเป็นฟาร์มสเตย์
โอเค
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยอาหารม้งมันจะออกมา ประเภทไหนบ้างลอง
อืม
ตื่นเต้นมาก
ลองลองเกริ่นคร่าวๆดิว่าจะ
ครับ
พี่จะได้กินอะไร
ก็จะมีเป็นอ่าผักกับเป็นเนื้อ
และส่วนใหญ่จะเป็นเนื้ออะไร
ก็เนื้อ เนื้อก็จะเป็นเนื้อไก่กับเนื้อหมูไงครับ
อ่าโอเคไก่กับหมู
อ๋อ
ใช่ไก่กับหมูแล้วก็ผักก็จะมี
ผักก็เนี่ย
ในในฟาร์มนี่แหละก็จะมีอ่ายอดถั่วลันเตาผัด
เออ อืม
มี
โห อันนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยยังไม่ได้กิน
ครับ
อ่ะ ไม่หนูชอบโดยโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
เราจะเอาโอเคพี่
ครับ แล้วก็มีน้ำพริกม้ง
น้ำพริกม้งด้วย
ครับแล้วก็มีอ่าฟักทองม้งต้มตะไคร้ อ่าเนื้อไก่ก็จะเป็นไก่ต้มสมุนไพรม้งนะครับ
ว้าว
แล้วก็มีแคบหมูม้งทอด
แคบหมูมงทอด อืม
ครับ ใช่อะไรก็ม้งไปหมด
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนเหมือนแคบหมูเมืองหรือเปล่าต้องชิม
มงด้วยแบบ มงว่ะ
อ่าเป็นหมูม้งไปเลยเขาเรียกว่าเป็นหมูหมูดอยไปเลยครับ
อืม หมูดอย
ใช่มันไม่เป็นหมูที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมเป็นหมูที่อ่าเราเลี้ยงโดยจากวิธีการธรรมชาติได้
อืมอืม
ที่ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องใส่สารเร่งเนื้อแดงไม่ต้องใส่ยาปฏิชีวนะ เลี้ยงเอาหญ้าเอาดินพวกนี้ธรรมดาไปเลี้ยงก็แบบเจริญเติบโตได้ง่ายแล้วก็
อืม
อืม
สามารถเป็นหมูหมูธรรมชาติหมูอารมณ์ดีคือปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเนี่ย
โอ้
ชิมพี่ชิมให้พี่ชิมให้พี่ชิมให้ อุ้ยเผ็ด
มาก
เว้ยเผ็ด เสร็จแล้ววันนี้กับข้าวหลายอย่างเลยบอยบอกสิมีอะไรบ้าง
ครับ
เอาตั้งแต่อันอันนี้อันนี้กรอบๆนี่คือแคบหมู
ใช่ครับ
โอเคบอยล้มหมูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ล้มเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วครับ
แล้วก็นี่คือเป็นหมูที่เก็บรักษาไว้มาทอดในน้ำมันตัวเองออกมาเป็นกรอบๆอย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้โหน่ากินมากอันต่อไปครับ
กับอันนี้เป็นอ่าฟักทองม้งต้มอ่าตะไคร้
อ๋อ
ครับ
โอเค
อันนี้ผักกาดม้งต้มกับแคบหมูตัวนี้ครับ
แคบหมูที่ทอดแล้วมาต้มด้วยกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ถ้วยเขียวๆนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือน้ำพริกม้งเลยครับ
เหรอ
ครับ
แล้วมันคือจะมีประกอบด้วยอะไรบ้างทำไมมันเขียวปื๋ออย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็ ประกอบไปด้วย พริกผักชีแล้วก็เกลือสามอย่างไงครับ
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องชิมอ่ะและอันนี้
ครับ อันนี้ก็คือยอดถั่วลันเตาผัด
ที่ไปเด็ดเมื่อตอนเย็นนะนะ
ใช่ครับ
โอ้โหไก่
ไก่อันนี้ไก่
มีก้านๆด้วยก้านๆนี่คือ
<laughs> ใช่ครับ สมุนไพรม้งเลยครับ
โอเค อ่ะ บอยทำให้พี่ตั้งห้าหกอย่างพี่ทำให้บอยหนึ่งอย่าง
ครับ
กับพี่แมว
ฮะนิดเดียวนิดเดียวพี่แมวทำนิดเดียว
ข้าวอบเผือก ข้าวอบเผือกพี่เอาหมูรมควันมาจากเยาวราชเอาของในเมืองมาทำกับข้าวให้บอยกิน นี่หม้อใบนี้ขนมาหนักมากนะ
<laughs> ครับ
ยังไงว่าต้องทานให้หมดนะวันนี้นะ
ครับที่เหลือเนี่ย
เอ้ยแต่เผือกนี่คือเผือกของบนนี้
ใช่ใช่ครับ
ก็เขาขุดเมื่อตอนเย็น
อ่า
เราเอ่อมัวแต่ช้าทำนู่นทำนี่อยู่เผือกมันคลายแป้งนิดหน่อยแต่เอามาล้าง
แล้วข้าวก็เป็นข้าวของเขา
ข้าวข้าวใหม่หรือข้าวเก่าจ้าข้าว
ข้าวใหม่เลยครับ
ข้าวใหม่เลยทานเลยไหมคะหิวค่ะหิวทานเลยค่ะทานเลย
ได้หรือยังคะ ดิฉันแบบ นั่งเป็นประธานอยู่เนี่ยค่ะ
โอเคโอเค
อืม น้ำซุปหอมมาก
ดีมากนี่ใส่สมุนไพรอะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็
อันนี้ หลักๆแล้วก็ก็คือตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นจิงชุบฉ่ายครับตัวนี้
จิงจูฉ่ายใช่ไหม
ครับใช่ครับจิงชุบฉ่าย
จิงจูฉ่ายที่ธรรมดาจะกินกับต้มเลือดหมู
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วอันนี้ก็เป็นสมเกาหลี
อ๋อ
ไปขุดบนดอยหมื่นกะโลมาครับ
อ๋อใส่โสมด้วยมิน่ามันหอมมากเลย
แล้วพันโสมมาจากไหนจ๊ะ
อ่าเป็นสมธรรมชาติครับอยู่ในป่าอยู่บนระดับน้ำทะเลสองพันเมตรเท่านั้น
เดี๋ยวนะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
หนึ่งพันสามร้อยเมตรครับ
พันสามร้อยเมตร
ใช่ครับ
แต่ว่าโสมนี้ไปขุดมา
ใช่ครับ
จากที่แผ่นดินไทยนี่เอง
ใช่ครับ
อ
เป็นชื่อืว่าสมซันชีครับ
ม เดี๋ยว
ซันจี
ใช่ครับ
แล้วก็มีเป็นโสมธรรมชาติ
สมธรรมชาติเป็นสมพันธุ์หา
อืม
แต่แพงมากด้วยใช่ไหมเห็นบอยบอก
ยากครับ กิโลเป็นแสนนะครับ
ฮะ
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
ตายแล้ว คุณตาขากิโลเป็นกิโลเป็นแสนนี่ขอโทษนะคะคุณต้องวิทน้ำให้
พี่แมวคะ
ครับ
สิ้นเลยนะคะ
นะคะนี่คือนี่คือโสมที่กิโลละเป็นแสน
กิน กินได้เลยครับมันจะหวานหวานใช่ครับ
กินได้เลยมันจะหวานหวานชิม
ชิมนะครับ
มันมันมันกินได้แน่นะทำไมมันแข็งอ่ะ
อันนี้เป็นไก่บ้านแน่นอนนะ
อืม
ไก่บ้านแน่นอนครับ
คะเพราะว่าเหนียวมากค่ะ
เหนียวมาก ถ้ามันแข็งไปไม่เป็นไรครับ
โอ้ อืม
ช้อนหัก
อืม อันนี้เอ่อ กินได้แน่นะบอยเอามาแค่
อุ้ยแต่เราชอบน้ำแกงอะตักเพราะว่าไก่บ้านเนี่ยจะไม่มีมัน
โห เราเข้าใจแล้วว่ากลิ่นของน้ำแกงมันมาจากอันนี้เนี่ยกลิ่นแบบ
ครับ
โสมไหมจ๊ะ
ไม่เอาเดี๋ยวชิมตัวนี้
คืออะไร
ครับ
โสม ขอเมนูต่อโอ้กลิ่นมันแบบว่า so aromatic หอมมากๆช้อนอันนี้ดีมากเลยนะดัดกลับมาเหมือนเดิมได้อ่ะบอยไม่ทานเหรอคะบอย
<laughs> เหมือนมายากลเลย
บอยต้องชิมข้าวข้าวอบเผือกพี่บ้างนะคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือยอดถั่วที่บอยเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้
ใช่ครับ
บอยพี่พี่ขอบอกว่าโสมอันนี้ มันไม่ได้หวานนะมันขมนิดนึงแต่อร่อยอืมชุ่มคอ
ผมนิดหนึ่งครับ
ปรุงให้พี่
เอาน้ำพริกโอ้โหน้ำพริกมงนี่ไม่ทานไม่ได้เลยนะคะ
คุณขาจะฆ่ากันเหรอคะ
นิดนึงค่ะ ขอขออภัย
แล้วก็กินกับแคบใช่ไหมคะ
น้ำแคบหมูค่ะ
ใช่ครับ
หยิบเลยค่ะ
ได้ค่ะ แคบนี่เมื่อกี้แอบจิกกินไปหลายคำแล้วอร่อยมาก
แคบหมูนี่มันไม่เหมือนกับแคบหมูที่เรากินที่เชียงใหม่เดี๋ยวพี่อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับหวาน
บอกจริงเหรอ
หวานทุกอย่างเลยครับ
<laughs> ทุกอย่างหวานหมดสรุปว่าลิ้นหวาน
ครับ
เป็นอาหารที่แบบมีรสชาติซื่อๆ ง่ายๆ สื่อตรงๆ นะเหมือนบอย
แต่ว่า แต่ว่าพี่ว่ามันให้พลังกับครอบครัวและคนชาวม้งบนดอยเนี่ย เพราะว่ามันยังมีจิตวิญญาณของแผ่นดินอยู่
ครับ
ใช่ เพราะทุกทุกอย่างคือมาจาก Mother Nature แม่
แล้วก็เพิ่งขึ้นมาจากดินไม่กี่ชั่วโมงก็กลายมา
ครับ
ลงเลย
เป็นอาหารเลยเพราะฉะนั้นสารอาหารเนี่ยมัน
เป็นอาหารเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบ
ครับ
ปริมาณแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยเพียงพอไม่จำเป็นต้องกินโปรตีนมากก็ได้
ครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆ
มันพอ
อันนี้เป็นเป็นเมนูพิเศษที่ทำเวลามีแขกมาบนดอยใช่ไหมคือต้มต้มสมุนไพรไก่บ้าน
ใช่ๆ ครับแล้วก็ เหมือนกับว่า อ่า ลูกสาวแต่งงานออกไป แล้วกลับมาเยี่ยมแม่แล้วแม่ก็ทำให้ลูก
อ๋อเหรอ
ต้อนรับลูกสาว แล้วเราก็พลอยได้กินกับลูก
ใช่ไหมคะ
กับ
เพราะว่ามันตุ๋นต้มด้วยโสมนะคะ
ต้มด้วยโสมไม่ไม่ธรรมะ
โสมเท่าไหร่นะคะเป็นแสน
แล้ว
กิโลละแสน
นะคะ
แล้วสมุนไพรตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่ามี ไม่ใช่อย่างเดียว มัน มันเยอะ แล้วแม่เขาเนี่ยต้องเด็ดไปเก็บ
ตามที่ต่างๆมาเพื่อมานี้เป็นเมนูที่ใช้ความยากเย็นเป็นพิเศษเพื่อแขกคนพิเศษนะคะพี่แมวโหยบอยน่ารักมากเลยพี่ให้ข้าวอบเปลือกทั้งโถเลยไปเลี้ยงทั้งหมู่บ้าน
หลากหลายใช่ ใช่ครับมารวม ใช่ครับเพื่อมา ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ <chuckles> แล้วก็เรื่อง
โอเค
เรื่องราวตัวนี้ด้วย ก็คือ อ่า ปกติแล้วอย่างแม่กับผมเนี่ยทำงานกัน ใช่ไหมครับ ทำ
อืม
ๆ ๆ ๆ พอตอนเที่ยงแล้วแม่ก็แค่ไปเก็บอันนี้มาทำเป็นเมนูรีบ เพราะว่าเก็บเสร็จปุ๊บมาทำปั๊บ กินเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อ
ใช่ใช่
ตกเย็นก็เก็บ
อ่าคือแบบเร็ว
ใช่ครับ ตกเย็นก็เก็บแล้วก็มาทำกันเสร็จ แล้วก็ พอกินเสร็จก็เข้านอน อย่างเงี้ยครับ วิถีชีวิตก็จะเป็นแค่นี้
ๆแสดงว่าไม่มีการเก็บอะไรไว้ในตู้เย็นเลยจะทานอะไรก็ไปหยิบมาจากใน
หยิบๆ ๆ ๆ มา
ฮะซูเปอร์มาร์เก็ต
ธรรมชาติโอ้จริงๆ
ซูเปอร์มาร์เก็ต ครับ
เป็นซูเปอร์เป็น
สุดยอดอ่ะ
ก็ที่
ขอโทษนะขอขอแทรกว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆนะ
ครับ
ของจริงเลยอ่ะบอยทำอาหารให้มากมาย
ครับ
ให้สมกับที่พี่ทุกคนเดินทางไกลมาหาบอยต้องพี่ประทับใจมากเลยรู้สึกตื้นตันแต่จะร้องไห้ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
ครับ
อืม
ต้องขอบคุณบอยมากจริงๆว่าทำให้เราได้รู้จักมงมากขึ้นและทำให้มงได้รู้จักเรามากขึ้นสนุกมากเลยมือเนี่ยทำกับข้าว
ครับ ครับ
ใช่
ด้วยกันสุดยอด
แล้วพี่อยากจะเสริม <coughs> พี่ตักว่า ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะ
ครับ
เราแต่เราด้วยความที่มาจากอีกสายหนึ่ง เราก็มีความมั่นใจในประวัติของความในประวัติของม้ง
ครับ
นี่ก็แอบไปสืบประวัติของชนเผ่าคุณมานะ
ครับ
ก็รู้สึกทึ่งมากว่าไม่ใช่แบบประเภทแค่เป็นชาวดอยตามตะเข็บพรมแดนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ จริงๆแล้วคุณมีอารยธรรมเก่าแก่ไม่ใช่นับพันน่ะนับหมื่น
ครับ นับหมื่นปี
แล้วก็คุณมีประวัติที่ยิ่งใหญ่แต่เพียงแต่ว่าเกมกลการเมืองมันพาไป แล้วก็ชีวิตก็มาถึงตรงนี้
ครับ
แต่ก็ได้คุยกันได้แอบคุยกัน
ใช่
ก็พบว่า
ประวัติยาวนาน
ยังยังจำประวัติได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะขึ้นมาบนนี้ แอบมั่นใจว่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์
ครับ
แล้วก็ได้เห็นเซอร์ไพรส์จริงๆ ใน ลักษณะของการปรุงอาหารเป็นวัฒนธรรมอาหารที่แลดูเหมือนเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มาแบบนิ่งๆอ่ะ
นิ่งๆ ซื่อๆ ตรงๆ
นิ่งๆ แต่ว่าจริงใจ
จริงใจมาก
จริงใจ จริงใจจริงๆ เป็นอาหารจริงใจมาก แล้วก็คุณสามารถนำไอ้ศักยภาพของของแผ่นดินเนี่ย ผ่านผักหญ้าสารพัดประเภทเล็กใหญ่เผ็ดขมเปรี้ยว อะไรหวานอะไรเนี่ยนะ ออกมาได้คือไม่น่าเชื่อ
ครับ
จริงๆขอบคุณมาก
จริงๆต้องขอบคุณบอยอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการที่ว่าทำให้เราอยู่ดีๆ ซึ่งเป็นคนที่ต้องจ่ายของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้ววันหนึ่งเรามาได้มาเด็ดผักแล้วเรามาทำเองเนี่ย
อืม
เราคงไม่มีโอกาสอย่างนี้บ่อยนักในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะอาดที่สุดและการเดินทางของอาหารสั้นที่สุด นี่คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาคนที่ทำอาหารคนที่กินอาหารเป็นชอบที่สุด
และพี่ฟันธงว่าเนี่ยคือทิศทางแห่งอนาคต
ถูกต้อง
ที่ทุกคนปรารถนา
สุดยอดบอย Cheers เชียร์
ดีใจด้วยครับ
เอาแคบหมูแคบหมูชนกันนะแคบหมูชนกัน แคบหมูร่วมสาบาน Cheers.